อ่าดูด้วยด้วยด้วยกรรมการดูด้วยนะครับเอาให้ลุกขึ้นลุกขึ้นอ่า อ่าก็เอากรกรรมการดูด้วยมันจะทับ แยกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน แยกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะทับอ่า อย่าให้ล้มนะอย่าให้ล้มเดี๋ยวล้มมันจะทับ บาดเจ็บ อ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่าง อ่าไอเด็กผู้หญิงก็ไม่เด็กผู้หญิงออกถอยถอยถอยหนูถอย เออให้เด็กผู้ชายก็แย่งก่อน เอาแยกก่อนแยกก่อนโอ้โหกว่าจะได้นะ
น้ำมันหายหมดแล้ว น้ำมันหายหมด
โอ้ก็อ๋อ ได้คนกี่คนแล้วเนี่ย
คัดเอาคัดออกไหม
อืม